พ่อค้ายาร่ำรวยจริงไหมครับ หลายๆคนนะครับเคยเห็นคลิปหรือว่าเคยเห็นหนังครับเอสโคบาเนี่ยนะครับรวยมากเลยครับในหนังเนี่ยลูกเขาหนาวแล้วก็เขาเอาเงินสดเป็นล้านล้านดอลลาร์เลยครับเผาเงินนะครับเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยหายหนาวครับครั้งหนึ่งเอสโคบาเคยมีทรัพย์สินเนี่ยเป็นคนที่รวยที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลกครับชาโปเดกุสมันหรือว่าเอลชาโปเนี่ยเป็นอีกคนที่มีคนเอามาทำหนังเยอะมากเขาก็เคยมีทรัพย์สินเป็นหมื่นหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูในโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็จะเห็นชีวิตที่ร่ำรวยนะครับหรูหราของพ่อค้ายาเสพติดเหล่านี้คำถามคือ คนเหล่านี้เนี่ยร่ำรวยจริงไหมตอบคือไม่จริงครับความร่ำรวยของเขาเนี่ยอาจจะเป็นจริงครับแต่ว่ามีคนที่เป็นสัดส่วนน้อยมากๆครับที่สามารถที่ไปอยู่ในจุดนั้นได้สาเหตุคืออะไรครับสาเหตุก็เพราะว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะครับต้องผ่านการเฉียดตายนะครับต้องผ่านมรสุมในชีวิตหลายอย่างมากครับกว่าจะได้ร่ำรวยอย่างนั้นเอสโคบาเนี่ยนะครับกว่าจะรวยเนี่ยนะครับผ่านการโดนลอบสังหารผ่านการโดนลอบยิงผ่านการปะทะกับแก๊งคู่อรินะครับรวมไปถึงตำรวจเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องใช้ชีวิตหนีหัวซุกหัวซุนจากกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะครับมันเหลือน้อยจริงๆครับที่จะไปถึงจุดนั้นอย่าไปเชื่อครับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะไปถึงจุดนั้นได้การทำธุรกิจปกติเนี่ยนะครับมีโอกาสมากกว่าสูงกว่านะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เจอคุณภาพชีวิตที่ดีแม้ว่าตัวเลขกำไรที่เราจะได้จากการทำธุรกิจมันไม่ได้หวือหวานะครับแต่เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจและพยายามครับอันนี้รวยกว่าแน่นอนครับ